ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาไม่ไปบางจังวะ
เฮียเปิดไม่จริงจังไอ้เฮีย
อะไรอ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกตัวเกม banana นะครับ เป็นตัวเกมของNobody นะครับ <coughs> ตัวเกมนี้มี F มีอะไรวะ
หมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวา
ก็ประมาณนี้ครับน่าจะมีแค่ F ดิสกับเสียงตีป่ะแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวลองดูลองตีกัน ลองดูปั๊บสโลพูดอะไรก็
ปวดนิ้วนั่นเหรอ
มาดิวะ ฟันไม่โดนเลยวะ
โอเค
นี่ครับเสียงตีก็ประมาณนี้ครับ มือถืออ่ะ
เพื่อนเดี๋ยว
คอมไหมอ่ะ
ทำอะไรดีวะเดี๋ยวนึกก่อน
โอ้เน็ตปิงอ่ะ โอ้พอเลยอ่ะ
แอดเหรออันนี้คือแอดเหรอ
ทีนึงครับตอนนี้
อ้าว
ตายตอนตายก็ประมาณนี้นะครับเอื้อตอนโดนไถก็จะมีเสียงเอื้อนะครับ ว่าดีอยู่
เฮีย เฮ้ยทำไมกูเอ้า
ไอ้เหี้ยใช้ดาบไม่ได้วะ Girl you on my mind ไป go
ไอ้ยิงเล่นบอกอุ้ยเน็ตกู
อะไร โอ้ย
เน็ตกู133เน็ตกู104อ่ะ
ตอนไหนได้ก็อ๋อ
104เพื่อนเธอกูด้วยกูไปแล้ว
เดี๋ยว
โอ้สัตว์
เอ้ยอะไรอ่ะ มันออกได้ไงวะมันก็โหดเกินนี่ Girl you on my mind
ตัวล้มไอ้เหี้ยตัวล้มตัวล้ม
ใช่
อะไรครับยิงอยากโดนผม
ตัวยังปิงไง เฮ้ยมันปิงอะไรวะดูดิใครวะ
ไอ้เจ๊
โอ้ปิง60ไอ้เหี้ยไปนอนอ่ะ
จะจับ
เก็บได้ไหมเนี่ยแม่ง
หลายเรา
อีกแล้วเหรอ ไม่ มันบั๊กอ่ะ
ทำไมมึงตี
ลงนะ
มาอีกตัวนึงอย่ายกดาบตัวไหนวะ
ไม่ไหว แม่งนิ้วกด W เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรปวดอ่ะ
เอ้ย
นี่เล่นหมุนไวปะเนี่ยเกมทะลุด้วย
มันใส่
ฟันหลังไม่ตันนะ โดนเนี่ยตาย สวย
ตาย
เอ้ยน้องเดี๋ยวกู
ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผมขอบคุณครับ จุ๊มหว่าไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรจะทำละ
กูปิด